โอเค ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่สระมรกตนะคะ วันนี้ เรามาทัวร์ที่สระมรกตกัน ตอนนี้วันนี้เรายังอยู่ที่กระบี่อยู่นะทุกคน เราจะพามาเที่ยว สระมรกต บอกมันหยิบตอน
อ๋อ คนละสามสิบสามสิบบาท
ดู
ยืดอยู่เป็นร้อนอยู่เลย
ค่ะทุกคน
น้ำใส
น้ำใสมากเลยดูดิ
เข้ามาน้ำก็ใสแล้วอะ
เออ ร่มรื่นมากไม่ร้อนนะครับทุกคน
นี่ครับ เสียค่าเข้าคนละสามสิบบาท
ใช่แล้ว เราไม่ได้มากับทัวร์นะคะ เพราะเรามีรถส่วนตัวเราก็ขับมาได้เลย
นี่ดู ดูที
นี่คือบลูพู มีสามที่นะคะทุกคน ไป
ใคร
ถนนเราจะเดินทำไมเราก็อ้อมมาสระมรกตเหรอ
อันนี้ก็เป็นตามธรรมชาติไงดู
เออไปเราก็ไปทางนี้ตัว
ออกน้ำก็ ต้นไม้ร่มรื่นดี
ไม่ร้อนไง
อืม
ไปไปดูนะ
ว้าว ถึงแล้วครับส
อ่ะถ่ายรูปด้วยกันเอ้ยถ่ายวิดีโอ สระมรกตสระน้ำพุสระแก้วสระน้ำพุเป็นต้นกำเนิดของสระมรกต
อืม
อ่าประมาณนี้
และนี่เราอยู่ที่สระมรกต
ไม่รู้ว่าจะรู้คนเยอะมาก
เอ็นเมเลีย ว้าว
ให้ถ่ายเหรอ
โอเค แต่กล้องจำเป็น อืม
กูก็ thank you ไปอีก
ไป เขาเรียกอะไรนะพื้นที่
ถามเขาดีกว่า
ถามว่า
ที่เล่นน้ำมีแต่สระมรกตกับ สระแก้วเล่นได้ไหม
ไปครับเดินจับไปเล่นน้ำ
มันก็สวยแหละเนาะแต่ว่าอยู่ที่อย่างว่าแหละคนมันเยอะ
คนมันเยอะน้ำมัน
อืม ที่เที่ยวมันก็น่าสนใจ
น้อย ชอบน้ำมันน้อยนะ
สระน้อยๆหนึ่งทำไมตามรูปเป็นสระอีกวะ
นี่เป็นต้นไม้ ต้นใหญ่จะเข้าไปดูไหม
เออ
ขอเข้าไปถ่ายคลิปก่อน
อ้อมไปสระแก้วมั้งเนี่ยเนี่ย
ไม้สมพง
อายุยัง ไป ไปไหน
รอบๆ
ไป
ฮะ
ไปทำอะไร
กัน
มันจะมาไม่เจอตามเรา
กลับไปที่สระ โอ้
Kad tu žinai, tai aš žinau.
ป่าดิบชื้น
เนี่ยตรงนี้มันคือตรงไหนวะแฟน
ขา
O užpakalis užkimšo, <laughs> tą sako, ir ką dabar jūs organai kiti.
ก็ไอสระเมื่อกี้ไงสระที่เล่นกันอ่ะ
โอ้ดูใหญ่นะ
เออ
Nu, ką dabar pasakysiu.
สระที่เขาเล่นน้ำกันเยอะๆนั่นแหละคือตรงนั้นแหละ
เล่นไหม
มันจะเกิด อ่ะ โบเด็ดโอ้ยกู
ลึก
ถึงไม่ได้
มากระโดดกระโดดไปดิ
โอ้โห
ลึกไหม
นี่ไงเนี่ย ลึกตรงไหนเนี่ย
อ้าวคือเตี้ยไง
เนี่ยเก่งนะเนี่ย มาดิมา เดี๋ยวจับ โอ้ยเราก็นึกว่าลึกขนาดนั้น โอ้จริง
เอาก็ ขยงแล้วก็ไม่ถึง ลงเลยเหรอ
มาคุณแฟน ปล่อยมาเลย
ลากลอกก็ด้วยสิ
โอ้อันนี้ยิ่งไม่ลึกเลย
รัก
อะไรอ่ะ
โทรมา
<laughs> ยืนเอา
ลองลองถ่ายใต้น้ำดิ ถ่ายใต้น้ำอ่ะ โทรศัพท์ไว้ไหนวะ
โทรศัพท์อยู่นู่นไง
หลอนนึกว่าไว้เต็มกระเป๋ากางเกงตัวเอง แล้วจะไปไหนนะ
โอ้นี่ไม่ลึกเลย โคตรตื้นอ่ะ ยิ่งมายิ่งตื้น
ถ่ายด้วยกัน
แมน
อยู่ตรงนี้ มาให้รักอุ้มอ่าอะไรอะไร มาคมด้วย อุ้มมานะแล้วก็หมุนนะหนึ่งสองสาม หมุน หมุนดิ หมุนไปทางนึง ยูฮู น้ำไปพร้อมกันนะหนึ่ง สอง
เออเดี๋ยวแล้วหน้าตัวเองอ่ะจะดำด้วยเหรอ
ไม่เขาไม่ดำเขาจะเอาแต่กล้องลง ของมากเลยที่รัก
เดี๋ยวลงข้างล่างดิ น้องใส่มา
ไม่กล้าดำดูดิเดี๋ยวคอนแทคเลนส์
ใส่คอนแทคเลนส์ไหมนะ
ใส่ดิ ไม่ดำอยู่แล้ว หน้าเขาหมดสุก
ไปเข้าข้างในดีกว่า หนึ่งจุดหนึ่งเมตร
ไปแล้วปลา
ตอนนี้เราก็ทำสปาอยู่ที่สระมรกต
สปาเลยเอ่ย
ดูดิผิวขาวทันตาเห็น
เอา
แฟนครับถึงเวลาแล้ว
ลงกัน
ไม่หนาวเลย จากที่ร้อนมานาน หนาวแล้วล่ะ
ถ่ายอยู่ห้องน้ำ แล้วก็ถ่ายตอนเปลี่ยนชุด ถ่ายเลยถ่ายตอนเขาก่อนนะ
มาน้ำมาสักพัก นี่เรากำลังเดินกลับแล้วครับ แฟน
เปลี่ยนชุดแล้วเรียบร้อย พร้อมไปต่อ
ขากลับเราเดิน ตรงนี้แหละ ครับสวัสดีครับเราก็
เสร็จสิ้นภารกิจสระมรกตเราก็ไปต่อที่เกาะพะงันเลยนะคะทุกคน
ไปที่จังหวัดพังงา
พะงัน bye bye เจอกันทริปหน้า
พังงาหรือพังงา